มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อั้นไม่อยู่แล้ว ถึงคิวดีเซลปรับขึ้น ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรค่ะ วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิศักดิ์ วัฒนศัพท์ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง พิจารณาปรับเพิ่มอัตราเงินกองทุนประเภทน้ำมันดีเซล ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ จาก สี่จุดห้าเจ็ด บาทต่อลิตร เป็น สี่จุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อลิตรค่ะ ซึ่งทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลปรับขึ้น ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ เป็น สามสิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ซึ่งมีผลวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป อย่างไรก็ดีนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้น้ำมันดีเซลประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านลิตรต่อวัน ส่งผลให้ปริมาณฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดลบ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ ส่วนก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่าก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ติดลบ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสอง ล้านบาท อั้นไม่อยู่แล้วค่ะ ถึงคิวดีเซลปรับขึ้น ราคา ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ มีผลวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ